ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยครับทุกท่านเลยนะครับเนี่ยจะมาเอ่อ ว่าสอนเอ่อ เอาเงินจากอันนี้นะ True Wallet นะสำหรับคนที่มีเงินแล้ว ใครที่ยังไม่มีเงินนะครับ ก็สามารถแบบใช้แอปช่วยได้นะทาง Play Store นะฮะก็ แต่ผมนี่ไม่ได้ใช้แอปช่วยนะครับอันนี้ของผมแบบ เติมเอาห้าสิบ True มานะฮะแบบมาเติมใส่ในแอป True Wallet นะครับ ดอกจันห้าสี่ห้าหกนะฮะสำหรับ คนที่แบบจะเติมใช้บัตรเติมเงิน True Money เข้าเติม True Wallet นะต้องดอกจัน สี่ห้าหก ดอกจันแล้วก็รหัสบัตรแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้แหละครับ ก็ โอเคนะฮะผมจะมาใส่รหัส เอ่อบัตรพิมพ์กูไปแล้วโอเค โอเคนะครับผมจะเข้า รหัสมันผมจะเข้าเลยนะครับ อันนี้ผมแบบไม่กลัวครับไม่มีใครรู้รหัสผมหรอกครับโอเค แล้วก็มาแล้วนะฮะอันนี้ผมใช้เน็ตฟรีอยู่นะฮะ ผมเติมเงินยี่สิบบาทนะเออเติมเพื่อโอเคนะครับมา ท่านี้นะครับสำหรับคนที่มีเงินแล้วนะครับ ผมก็จะแบบ เนี่ยมีเงินบอกตรงนี้นะครับ ผมก็จะ เติมให้คุณผู้ชมดูเลยสดๆเลยนะครับ ก็จะมีแบบนี้ ไว้ตรงนี้นะครับเติมในมือถือ ครับก็จะเอาเงินมือถืออันนี้นะสำหรับ เติมเติมให้คนอื่นไม่ได้นะครับถ้าเกิดคนอื่นจะเติมก็ต้องมีแบบ True Wallet ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะเติมไปยี่สิบบาทเลย นะครับ เบอร์นี้ก็ใส่แล้วนะฮะ ถ้าจะใส่อีกก็ได้นะครับ แต่ผมใส่แล้วนะครับ ก็ กด next ไปเลยนะครับ โอเครอสักครู่นะฮะ แล้วก็จะมีบันนี้ครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับชำระด้วย wallet โอเคนะครับใส่รหัสหกหลักครับ มันจะมีรหัสหกหลักส่งมาให้ สี่หกแปดสี่สี่เก้าครับ สี่หกแปดสี่สี่เก้า เออสี่สี่เก้า สี่หกแปดสี่สี่เก้าโอเคใช่แล้วครับ ก็กดอันนี้ครับลูกศรนี้ก็สไลด์มาอย่างนี้นะครับ โอเค และก็รออีกครั้งนะฮะ กำลังทำรายการ แล้วกดโน้ตไปเลยฮะ นะฮะก็ รอสักครู่ครับเอาอย่าลืมกด โอเคนะฮะ ผมก็เหลือสี่บาทนะครับ มันจะมีแบบ แค่นี้นะครับ มันจะมีเงินเข้ามาทางอ่า มือถือเลยนะครับ ภายในอีกแป๊บหนึ่งนะ ก็ นี่นะครับ ใครชอบทักอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับมึงจะไปมันนี้ กระสอบคันนี้มันไร้สาระมากๆเลย โอเคนะครับ ก็ไปนะบ๊ายบาย
No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone.